ทาวน์เฮาส์หลังนี้ราคาดีสุดคุ้ม พื้นที่ใช้สอยรวม 150 ตารางเมตร มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำตกแต่งใหม่พร้อมอยู่ มีแอร์แถมให้ 4 ตัว บวกเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็built-in ครัวด้วยนะ ทำเลที่ตั้งอยู่ใกล้กับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโรงพยาบาลเปาโล แล้วหลังนี้นะคะ อยู่ที่ถนนรังสิตนครนายก 51 ค่ะ ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หมู่บ้านอยู่เจริญธัญบุรีคลอง 2 ความประทับใจแรกของหมู่บ้านนี้นะคะ ก็คือถนนกว้างมากๆเลยนะคะ 10 เมตร แถมน้ำไม่ท่วมด้วยนะ มาค่ะ คราวนี้เราเข้าไปดูในบ้านกันนะคะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะคะ เนื้อที่รวม 19 ตารางวาค่ะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ห้องแรกเป็นห้องรับแขกค่ะ ห้องนี้กว้างมากๆเลยนะคะ ใครจะวางทีวี วางโซฟาได้หลาย ๆ ที่เลยค่ะ ส่วนห้องกลางนะคะ ไว้สำหรับวางของรับประทานอาหาร ไว้พักผ่อนชิลๆได้เลยค่ะ ห้องสุดท้ายของชั้นล่างนะคะ เป็นห้องครัวค่ะ ตกแต่ง built-in ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ มีเครื่องดูดควัน เคาน์เตอร์ครัวค่ะ ปั๊มน้ำนะคะ ส่วนในห้องน้ำนะคะ ก็มีshower แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ คราวนี้ขึ้นไปชั้น 2 บ้างนะคะ ชั้น 2 มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ตรงใกล้ห้องน้ำนี่นะคะ จะมีห้องสำหรับเก็บของห้องหนึ่งด้วยนะคะ อยากดูห้องนอนกันแล้วใช่ไหมคะ ไปค่ะ ห้องนอนห้องแรกนะคะ โทนสีชมพูค่ะ มีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ห้องนอนห้องที่ 2 เป็นโทนสีขาวค่ะ อยู่โซนกลางของบ้านนะคะ ส่วนห้องนอนห้องที่ 3 นะคะ เป็นห้องนอนใหญ่ฝั่งหน้าบ้านค่ะ พื้นที่ใช้สอยครบครันเลยนะคะ แล้วก็ประตูที่นี่เน้นเป็นประตูบานเลื่อนค่ะ ห้องน้ำเป็นโทนสีเทานะคะ ข้างๆ มีห้องเก็บของไว้ห้องหนึ่งด้วยค่ะ ส่วนห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ มีแอร์มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สรุปบ้านหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น 19 ตารางวา 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีแอร์ทั้งหมด 4 ตัว ขาย 1.99 ล้าน ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ